บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็งาน custom ค่ะ วันนี้เป็นตุ๊กตาผ้าขนนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้าง แนะนำเบื้องต้นกันก่อนเลยเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือผ้าผ้ากันเปื้อน อันนี้เป็นเหมือนปกใช่ไหมคะ จริงๆแล้วน้องเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ ที่ใส่ได้ทั้งสองฝั่ง นี่ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใส่เป็นผ้ากันเปื้อนก็จะดูเป็นเด็กน้อยน่ารัก เป็น baby ใช่ไหมคะ งาน custom ของป้านุชเนี่ยแขนขาขยับได้นะคะ เตะขาหน้าได้ เตะขาไปหลังได้ ใส่ข้อต่อด้านในค่ะ หัวกับคอเป็นอิสระต่อกันแบบนี้เลยนะคะ น้องสามารถก้มหน้าได้ เงยหน้าได้ เงยคอ เงยแล้วเอียงซ้าย เงยแล้วเอียงขวา ประหนึ่งงาน custom ของเด็กๆข้อต่อ <laughs> อ้วนจังพุงป่อง ประหนึ่งงาน custom เด็กๆข้อต่อที่เป็น figure หรือว่า action figure เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย หัวก็ติดแน่นกับตัวนะคะ ไม่ไม่หลุดง่ายในขณะที่โพสท่าอิสระได้ง่าย ทีนี้เรามาดูกันเรื่องผ้าพันคอต่อเอ้ยเรื่องผ้ากันเปื้อนต่อนะคะ เป็นกระดุมนะคะ สามารถแกะได้ หากสมมติว่าสกปรกก็เอาไปซักได้นะคะ เป็นกระดุมแบบนี้เลย ใส่ได้สองฝั่งนะคะ นี่น่ารักมากๆ เด็กๆสี่คนนี้เป็นงานจากบ้านมีเปิ้ลนะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ที่ยังรอป้านุชนะ แล้วก็ ให้กำลังใจป้านุชเสมอเลย มีเปิ้ลเป็นบ้านแรกเลยที่ทักมาว่า อยากจะ custom เด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นคิวงานบ้านแรกเหมือนกันที่ส่งเด็กๆมาให้ป้านุช custom ตุ๊กตาผ้าขนนี้ เป็นแรงบันดาลใจแรกเลยนะคะแกป้านุช custom น้องคนนี้เป็นฝาแฝดกันนะกับคู่นี้ป้านุชเลยเปลี่ยนตาไปให้ เป็น part ตาแยกนะคะ ก็คือเหมือน part original เลยค่ะ แต่เป็นตาแก้วนะ ไม่ใช่ตาอะคริลิก ของเดิมเขาจะเป็นตาอะคริลิกนะคะ แต่ของป้านุชจะเป็นตาแก้วให้ เวลาจับน้องทรงตัวเนื่องจากน้องเป็นข้อต่อไหมคะ น้องจะยกแยกได้เห็นไหมคะ เนื่องจากน้องเป็นข้อต่อเวลาที่เราดัดแขนดัดขาแล้วเนี่ยข้อต่อด้านในเนี่ยจะไม่เขาเรียกอะไรนะ จะมีการถูกดัดจะขยับเขยื้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจับข้อต่อให้คงที่ก่อนเห็นไหมนี่นี่ก็คือไม่ยกเยกแล้วเห็นไหมคะ จับข้อต่อให้คงที่ก็คือจับข้อต่อให้ลงล็อกเดิมก่อนน้องก็จะยืนทรงตัวได้มั่นคงขึ้นนะคะ เหมือนกันเลยเด็กๆทุกตัวของป้านุชเด็กๆทุกตัวเด็กๆทุกคนของป้านุชนะคะ มาคนนี้คนสวย หิ้วหูเลยนะเอ็นดูจ้ะ คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ custom ให้ก้มหน้าได้เงยหน้าได้แน่เอียงคอซ้ายเอียงคอขวาได้นะคะ น้องเป็นข้อต่ออย่าลืมนะคะ ว่าเวลาเล่นน้องต้องระวังนิดนึง ต้องระวังนะคะ บ้านนี้อ่า request มาว่าอยากได้แขนขาที่ติดแน่นนะคะ แขนขาที่ติดแน่นก็ดีอย่างหนึ่งเลยก็คือไม่หลุดไม่หายแน่ๆ น้องจะไม่กลายเป็นเด็กพิการแน่ๆ ก็คือแขนจะติดแน่นอยู่กับตัว แล้วก็ทรงตัวได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าง่ายกว่าแขนขาที่ที่ป้านุชทำแบบถอดอะนะคะ ก็หลังจากที่หลาย ๆ บ้าน custom แล้วก็เอาไปเล่นมาแล้วเนี่ย ก็บอกว่าป้านุชขาแขนแบบติดง่ายเนี่ยน่ารักกว่าเยอะเลย แขนขาแบบติดง่ายนะคะ เอ้ยแบบแขนขาแบบติดง่าย แขนขาแบบติดอยู่กับตัวน้องเนี่ยน่ารักกว่ามากๆ น่ารักมากกว่าเยอะเลย ก็คือเล่นง่ายแล้วก็ อะไรอะทรงตัวง่าย เท้าเดิมของน้องที่ทำมานี่ก็คือเขา balance มาแล้วนะคะ ก็คือเท้าใหญ่แบบนี้ก็จะทรงตัวได้ง่ายเพราะหัวน้องโตมากๆ อ่า เรียบร้อยนะคะ เหมือนกันเลยแขนขามือขยับได้แต่อย่าลืมว่าน้องเป็นข้อต่อระวัง อย่าดัดแรงเกินไปหรือฝืนนะคะ เดี๋ยวน้องจะบาดเจ็บได้ค่ะ คนนี้คนนี้เป็นแฝดของคนคนนั้นนะคะ คนนี้เป็นแฝดคนนั้นอ่าเหมือนกันเลยค่ะผ้ากันเปื้อนใส่แบบหนูโตขึ้นมานิดนึงสามขวบใช่ไหม ตอนแรกแบบว่าห้าเดือนใช่ไหมตอนนี้ก็ใส่แบบโตขึ้นมานิดนึงหนูสามขวบแล้วค่ะใส่คอบัวคอปกไปโรงเรียนอยากให้คอชิดๆก็ดึงข้างหลังให้ไปมากๆนะคะและอยากให้คอต่ำๆก็ดึงลงมาได้นี่เป็นคอยาวๆเห็นไหม ไปหนึ่งคอซองใช่ปะ น่ารักค่ะปานุชอบมากเลยทำเองก็ชอบเองนะคะ ทำเองก็ชอบเองนะอย่าลืมจัดทรงน้องให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยมือปล่อยแขนปล่อยขานะคะ น่ารัก ถ้าน้องโยกแยกโยกแยกก็เนี่ยจับขาดัดให้ ป้านุชมั่นใจค่ะป้านุชมั่นใจว่าทุกบ้านเล่นเด็กข้อต่อเป็น เพราะเราเติบโตมากับตุ๊กตาข้อต่อใช่ไหมเราเติบโตมาด้วยกันกับป้านุชเนี่ยกับตุ๊กตาข้อต่อเนาะคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายนี่คนสวย คนสวยก็เหมือนกันนะคะก้มหน้าได้เงยหน้าได้เอียงคอซ้ายขวาได้ limit ของการก้มหน้าหรือเงยหน้านะคะก็ขึ้นอยู่ที่ตรงแก้มกับหัวเนี่ยค่ะถ้าหัวชิดกันกับท้ายทอยท้ายทอยชิดกันกับลำตัวแล้วก็เงยได้ประมาณนี้นี่เห็นไหม เห็นไหม จะดัดอีกก็ได้นะคะจะไปดัดที่ลำตัวแต่น้องจะหงายเงิบอ่าเนี่ยได้แล้วไม่ไม่ไม่หงายเงิบ คนสวยคนสวยของมนุษย์นะคะทำไมพูดว่าคนสวยของมนุษย์เพราะว่าคนสวยทำตากลิ้งด้วยตากลิ้งนะคะข้างในจะเป็นตาแก้วนะคะเวลาที่น้องสกปรกหรือว่ามีรอยขี้ฝุ่น ก็สามารถเช็ดได้ง่ายใช้ทิชชู่หรือปลาย cotton bud นะคะค่อยๆเช็ดได้ไม่เหมือนกับตาอะคริลิกถ้าเป็นรอยแล้วก็คือเป็นรอยเลยนะคะฝังเนื้อเลยแล้วก็เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายตาแก้วจะไม่เป็นบ้านนี้เป็นตากลิ้งด้วยนะคะนี่แง่ น่ารักฝุดๆไปเลย นี่ป้านุชชอบตานี้นะ ป้านุชว่าน้องดูสดใสมากอะ ใช่ไหมน้องดูสดใสมากตากลิ้งอย่างที่บอกนะคะด้านข้างน้องจะมี space เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะเบ้าตาด้านในจะมี space เล็กน้อยนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้สามารถกลิ้งตาได้ไม่งั้นจะไม่สามารถหมุนตาให้กลิ้งได้นะคะแล้วก็ทุกงานเป็นงานฝีมือก็คืองานฝีมือป้านุชทำเองมันจะไม่ไม่เป๊ะไม่แบบเครื่องจักรอะค่ะไม่ได้เท่ากันแบบเครื่องจักรเพราะฉะนั้นขออภัยหากทำให้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมข้างนี้รู้สึกเบี้ยวกว่าข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยป้านุชทำมือนะขออภัยจริงๆแล้วก็กลิ้งด้านนี้นะคะลูกตาน้องจะเลือกได้สามแบบเลยเป็นแบบตากลิ้งนะคะเป็นตาแก้วแวววาวสวยใสมากๆเลยวิ้งวิ้งเลยค่ะ ป้านุชชอบตานี้นะป้านุชว่าน้องดูสดใส ตาสีฟ้าเหมือนเหมียวสีฟ้าเลยน่ารักดูสดใสแล้วก็เป็นตาแก้วนะคะเป็นตาแก้วทุกดวงเลยน้องก็จะ น้องก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีประกายวับแวบวิ้งวังอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ จะแตกต่างจากตาอะคริลิกแบบนี้ อันนี้ของน้องจะเป็นตาอะคริลิกนะคะเวลาที่มีขี้ฝุ่นหรือว่าหรือว่าเวลาที่สกปรกเกิดรอยขีดข่วนแล้วเนี่ยก็จะฝังเนื้อลงไปเลยไม่เหมือนกับตาแก้วพาตาปนุทำเป็นแบบถ้าเป็นแบบแบบคนสวยฝาแฝดคนนี้นะคะพาตาจะเป็นพาตาแบบแกะ แกะแยกออกมา แบบแกะก็คือเป็น part เหมือน part เดิมเลยค่ะ เป็นแบบ original แต่ถ้าแบบนี้จะเป็นตากลิ้ง น่ารักมากๆเลย พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ เด็กน้อยสี่คน เด็กน้อยสี่คนเนี่ยเข้ากล้องหมดไหมลูก จับหูอีกแล้ว จับหูนี่คือง่ายสุดใช่ไหม ป้านุชจับหูน้องนี่คือง่ายสุดก็เลย นิดนึง นิดนึงนะคะลูก ให้เพื่อนอยู่มั้งนะคะนิดนึง นิดนึง ตึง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 โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขออภัยที่ป้าหยุดคิวงานนี้ไปนานเลยนะคะ ตอนนี้มีความสุขแล้วนะคะ ตอนนี้มีความสุขกับเด็กๆแล้ว แล้วก็จะเคลียร์คิวงานให้ทุกคิวงานเลยค่ะ บ้านไหนที่ยังชื่นชอบงาน custom ตุ๊กตาผ้าขนของป้านุชนะคะ ฝีมือป้านุชก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ คิวงานเดิมๆยังคงอยู่ แต่เดี๋ยวป้านุชจะยืนยัน confirm อีกครั้งนะคะ ส่วนบ้านที่ส่งน้องมาแล้วป้านุชไม่ได้ลืมนะคะ จะรีบดำเนินการให้ค่ะ อย่างที่ป้านุชบอกทุกๆงานป้านุชทำด้วยหัวใจรักนะคะ แล้วก็อยากทำเขาด้วยความสุข เพราะว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ย อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราจะถ่ายทอดลงไปในผลงานค่ะ งานที่ออกมาจะเต็มไปด้วยความรักและความสุขค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้านุชดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขออภัยที่ให้รอคอยเนิ่นนานนะคะ เนื่องจากป้านุชหยุดคิวไป ขออภัยจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ